สวัสดีครับกิจกรรมความเพียรนะครับชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือน o อตโต้รหัส034ส่วนครั้งที่7วันที่9มกราคม2568 บัดนี้วันที่9มกราคม2568เป็นวันที่7ข้าพเจ้านายจิรพันธ์คำตายชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือนอตโตเจพีรหัส0 3 4ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์บูชาแด่คูบาชั้นทั้งหลายขอจิตข,ข,ของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาเลสุอัตราขัดฉันตุเทวตาสัตธรรมมุมนิราชาาสุนันตุสักขะโมขะทงังสักเเาเมจลุเปคิลิสิกราตเตจันตลิเขควิมานีธีเปรเีจัคาเมตะลุวันาคาหานีเคหาวัตถุมหิเคเตปุมาจายันตุเทวาชาลาทละวิสเมยคัคขะขันทัพพนาคา พิถันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวนาการโลยัมพิันตาธรรมสวราการโลยัมพัทันตาธรรมสวราการโลยัมพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระตนไตอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสักฆังอภิปูชยามะบทที่สาม บทกราบพระรัตนาไตอรหังสัมมาสัมพุทธพระควาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวัสขาโตพระวัตาธโมธรมังนวสามิสุปฏิปันโนพระวโตสาวสังโฆสัง,างนามามิบทที่สี่บทสวดนัสนมการสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตหะโตสัมมาสัมพ <re fer ous> ุท <made> ธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตหะโตสัมมาสัมพุท <palabras> ธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสรณคมปาฐะบทที่5บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยมปีพุทธังสรังกฉามิตุติยมปีธรรมสรางกฉามิตุติยมปีสังฆสรางกฉามิตติยมปีพุทธังสารานกฉามิตต uhm ิยมปีธรรมสรานกฉามิตตติยมปีสังฆสรานกฉามิบทที่6กบสวดสัจจกิริยาคาถาหน้าติเมีสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตที่มีหัวตุสะพทาหน้าที่มีสรานังอัญญธรรมโมเมีสรานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสตที่มีหวตุสะพทา นะทีเมสรรนังอันยังสังโฆมสรรนังวรังเอเตนะสัจวัเชนะสวดที่มีหตูสัพทาบทที่เบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัย,ยังพภะควาสกเกสุวิหาราติกับปิละวัตุสมิงมหาวณีมหาตาพิคุสังเคนะสัตถิงปัญจะมะเตหิพิคุ สเตหิสเพเหวะอระหันเตหิสัทสหิจะโลกะทาตุหิเทะวะตาเยปุเยณะสันนิปติตาโหติพระาวันตังทัศนายะพิกุสังคัญจะอัตโขจะตุนังสุทธาวาสยาสก,กายิกานังเทวานังเอตะทะหสิอยังโขพระขวัสก เกษวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะสถิงปัญจะมัเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทัตุหิเทวตาเพเยปุเยนะสันนิปติตาหนติ พระวันตังทัส,สนายะพิกุสังคันจะยันนูนะมายมปิเยนะพระขวาเตนุปสังกะมายามะอุปสังกะมิตตวาพระขวโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาสายยามาติอัทโขตาเทวตาสายยะถาปินามะ ภระวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปะสาลัยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมมิชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโข ตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัดถังสุเอกมันตังทิตาโอโขเอกาเทวตาภควตโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยวปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมยังทัก พิตาเยวะอัประราชิตะสังคันติอัทโขอ,อัประราเทวตาพระขะวโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัสระพิขาวูสัมมาถังสุจิตตังอัตนโนอุชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิทะเหตวาอินทริยานิรขันติปฏิตาติ อทโขอ,อประลาเทวตาภคะวโตวสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาประลีคังอินทาขีลังโอหัจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมะลาจะขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัะโขอปาลาเทวะตาภคะวะโตสันติเกอีมังคาถังอภเพอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังขตาเสนเตะมิสสันติอัปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปาริปูเลสันตีติอัะโขภคะวาภิกขูอามันเตสิเยปูเยนะพิกขเว ทะสะสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอตีตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมายว,วะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงสสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอานาคะตมมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปะระมาเยวเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติสยถยาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตะ ยิสสามิพิกเวเทวากายานังนามานิเทลิสามิพิกเวเทวากายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณะนะสิกะโลธะผาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิกูภะควันโตปัจจโสสูงภะควาเอตะทะโอจะสิโลกามนุษ กสามิยัตถาภูมาทะตทัสสิตาเยสิตาคิริคับพลังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทะโอทะตมะนะสาสุทธาวิปัสนะมะนาวิลาภิโยปัญจะสะเตยัตวา วเนกาปิละวัฏทเวตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาทะพิขาวโวเตจะอาปัปอาตัปะมะกะรงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุลหุยานังอมะนุสานะทัสสนัง อเปเกสะตะมัทคุงสหาสังอธสตริงสตังเอกสหสานังอมนุสสนะมัทสุงอเปเกนันตะมัทคุงทิสาสพเพภุชาอะหุงตันจะสัพังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมาตตาโตอมันตยิสัทธา สาวะเกสาสนีลเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาทะพิกโวเยโวหังกิตตายิสามิขิราหิอนุปุปภโสสัตสหสาวะยาขาภูมิกาปีละวัถวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสินโมธัมมนาอภิการมงพิขูนังสมิติงวานังจะสหัสสาเหมะวตายาขาานตตะ ว ô, er fate, pena, gang, mm ันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสิโนโมุทัมนาอภิกรรมุงพิกุนังสามิติงวะนังสาตาคีลาติสาหัสสายากขานานตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสิโนโมุทัมนาอภิกรรมุงพิกุนังสามิติงวะนังอิเจเตโสระสาสาหัสสายากขานานตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสิโน โมทัมนาอภิกรรมงพิกูนนางสมิติงว่นางเวสามิตาปัญจะสตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยาสัสินโนโมทัพมนาอภิกรมงพิกุนางสมิติงว่นางกุมพิโรราชาขาหิโกเวปุลัสสนิเวสานังพุโยนางสตะสหสังยัขานังปายลูปาสติ กุมพิโรราชาขาหิโกโสปาค้าสมิติงว่านังปุริมัจะทิสังราชาทัตตารโถปัสสาสติคันทัพพานังอาทิปติมหาราชายสัสิโสปุตาปิตัสะภาโออินทะนามามหัพพราอิทธิมันตุติมันตววนาวันโตยาส,สินโนโมทัมนาพิกรม,มงพิกูนางสมิติงว่านังท่าขีนันจะทิสังราชาวิรุธโหตับะ สาสติกุมพันธานางอาทิปติมหาราชายะส,สสีโสปุตตาปีตัสสะภาโวอินทนานามามหัพราอิทธิมันตุชติมันตววนนวันโตยาส,สสินโนโมโทัมมณะอภิกรมุพิกพูนังสมิติงวะนางปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปะสาสตินาคานางอาทิปติมหาราชายสัสสีโส ปุตตาปีตัสสะพหโวินทนามาหัพราอิทธิมันโตชิติมันโตวันาวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกรมุงภิขูนางสมิติงว่านางอุตตะลันจะทิสังราชกุเวโรตับปะสาสติยักขานางอาทิปติมหาราชายะสัจสโสปุตตาปีตัสสะพหโวินทนามาหัพราอิทธิมันโตชิติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุงภิขูนางสมิติงว่านาง ุริมาทิสังทัตตะโธท,ทักขีเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกเวโรอุตตะรังทิสังจตโารโเตมหาราชาสมันตาจะตุโรท,ทิสาทันทันละมานะอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุ เวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจัตธโนกาเมเศโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวะสูโตจะมาตริจิตเสโนจะคันทัพโหนโรราชาชโนสโสภู อาคูปัญจะสิขโขเจวะติมภะรุสุริยะวัชะสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพภาสหรา,าจุพิมูทะมานาอภาิกามุงพิขุนังสมิติงวะนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชากากัมพลัสสะตะลาอาคูปายาคาสหายาติพิ ยามุนาทะต,ะตะลัลธาจะอาคูนาคายาสัสสินโนเอลาวันโนมหานาคโคโสปาคะสมิติงวนังเยานาคะลาเชเสสะหาสหาลาันติทิพาทิชาปคิวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวะนะมัชปตาจิตราสุปัน,นาอิติเตสะนามัง อาพยันตธานาครา,าชานะมาสิสุป,ปันโนสุป,ปันโตเขมามากาสีพุทโธสัตหาหิวาจาหิอุป,ปะวะหายันตานาคาสุป,ปันนาสารณะมะกังสุพุทธทังคิตาวาชิระหัตถนะสมุทังอส,สุราสิตาภาตโรวาสาว วัสเสตอิทิมัโตยะสัสีโนกาลกันชามหาพิสมะอสุราธานเวคสาเวีปาจิตติสุจิติจะปะหาลาโทนะมุจีสหสตันจับพาลิปุตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพาลิงเสนังลาหุพัทะมุปาคมุงสมโยธานิ พ,พันเตภิกขูนางสมิติวะนางอาโปจเทวาปัทวีจ,จเตโชวาโยตถาคามุงวะลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณายายิกายิกาอาคูเทวายาส,าสาาาัาาาาาาส,าสีโนทเ,เททาสเตทะสัตากายาสเพนานาตวาวันิโนอิทิมัโตชุติมโตวันนาวันโตยาสัสีโนโมทัปมนา อภิกามุงพิคูนางสมิติงว่านางเวนทูจะเทวาสหะลีจะาอสามาจะทุเวยมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหกา วาสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทะาโททเสเตเทัสะทากายาสเพนานตตะวันิโนอิทิมันโตชติมัโตวนาวโตวยัสสิโนโมทามนาอาภิกรม,มุงพิกูนังสมิติงว่านังอัฐาคูสหภูเทวาชละมักขิสิขาลิวะอาลิถกาจะโรชาจะอุม,มาปุภะนิภาสิโนวะ ลุนาสหธรรมจะอัจุตาจะอเนชะกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทสัทสทัสเสเต,เตทัสถากายาสาเพน,นานตัตตะวาน,นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันวันโต,ววนตยสัสศินโนโมทมมามนาอภิกรรมมุภิขุนังสมิติงวรังวนัง สมานามหาสมานามานุษาม์มนุสุดตมาขิดฐาปะทูศิกาอาคูอาคูมโนปะทูศิกาอาถาคูหาลโยเทวาเยจะโลหิตตวาสินโนปาลัขามหาปาลัขาอาคูเทวายาสิสนโนตเสเตทสถากายาสเพน,น,นานัตตะวนิโนอ,อิทิมันโตจุติมัโตวนนวนโตยาสิโนโมธมนา อภิกรรมงพิขุนางสมิติงว่านาสุก,กากลรุมหาอารุณาอาคูเวฆณะสาสหาโอทาตะใครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาทาสัสถามัตตาหาลขาชามิสากาจะยาสสสินโนธนายังอาคาปัจจุโนโยทิสาพระอภิวัตสติ ทสเสตทศถากา,า,ายาสะเพนนตตะวานิโนอิทิมโตชุติมัโตวนาวโตยาสสินโมน,นมวทมนาอภิกรรมุพิขุนังสมิติงวานังเคมิยาตุสียายามากาทะกาจะยสะสินโนส,สัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาระติโนอาคูอาถาคูปารานิม,มิตา ะเสเถทะสัทธากายาสะเพนนัตตะวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวนามันโตญาสสินโนมุัมมนาอภิกรรมุงพิขูนางสมิติงวรังสะเถเตเทวานิกายาสะเพนนัตตะวานิโนนามันวะเยนะอาคัตฉุงเยจันเยสะทิสาสหะปาวุะชาติมักขีลังโอคาตินนะ มานาสวังทักเขโมคตารังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพรหมาปร,ะม,ะารมัตโตจะอุตตาอิทิมะโตสหสันนังกุมาโรโาอตโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหัสสะพรมะโลกานังมหาพรมมาพิติทติอุปปันโนชุติมัโต พิสมากโยยัสสิโสทเสะอิสราอาคูปเจกวะสะวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมะลเสนอภิกามิปัสะกันหัสสมมันที่ยังเอถาคันหะ ัพันธะทะลาเคนาพันธะมันทุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตทะโกจินังอิติตัทะมหาเสนโกันหเสนังอเปยสิปานินาตะละมาหจจะสรังกตวานาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคนัตนยันโตสวิชุโกตะ ทาโศปัญจุทาวติสังกุธโธอสยังวเสทันจะสัพพังอภิญญายะววกขิตาวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทถาสาวเกศสาเสนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาทา,าพิกโวเตจะอาตับปะมากาลุงสุตวาพุทธะศา,าสนังวีตาราเคหิ ปากามุงเนสังโลมัมปิอินชย,ยุงสเปวิชิตะสังคามาพยาตีตายาสัสสินโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาตี